ตกแล้วตา ใช่มองที่ไหนนึกว่าจะไม่ตก โอ้ตาแข็งแรงมากเลยเนาะ เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
75จะเข้า76
75จะเข้า76แล้ว โอ้แข็งแรงมาก ไปเร็วเลย ผมให้ดูความเร็วนะนี่ผมทิ้งห่างอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับ ตามหลังอยู่28นะ โอ้โหแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับรถไม่ได้ใหม่นะเป็นรถรุ่นเก่าด้วย นะครับ โอ้โหสุดยอดมากสุดยอด เฮ้ยมันดูก็อร่อยนะ ลื่นนิดนึงนะครับ คิดว่าไหวไหมช่างจอย
สบาย
อีกคันไปไหนแล้ววะ
ไม่ไหวก็
ไปไหนแล้วไม่รู้
เข็น
เขากลัวไงเลยเขาไม่ตามมากับเรา มาข้างหลัง <laughs> พี่อ้นว่าไงไหววะ ไม่ชนกับรถจิ๊บนะ ทีนี้นะครับผมก็พักอยู่ที่แถวเขาระกำนะครับผมบริเวณนี้นะครับผมก็จะมี เรือนจำเขาระกำนะครับผมอยู่ข้างหลังผมนี่เห็นไหมแต่ว่าอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าใครนะครับที่มาเที่ยวเรือนจำเขาระกำนะครับผมที่นี่นะครับผมมีของขายด้วยนะครับผมเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวสเต็กเครื่องดื่มนะครับผมมีครบเลยนะครับผมแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะครับผมจะมายืน ถ่ายรูปกันก็ได้นะครับผมวิวสวยงามมากๆนะครับยิ่งไปตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะว่าสวยงามจริงๆนะครับว่างๆนะครับผมถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดตราดนะครับผมลองมาแวะกันดูนะครับมาที่นี่ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ จักรยานนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมดีอย่างไรนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะว่า เราใจเย็นลงนิดนึงเนี่ยนะครับผมมันเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับวันนี้นะที่ผมมาเนี่ยนะครับผมเมื่อก่อนผมมากับผมเนี่ยนะมันจะมีตะบานขี่กันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมมองก้มลงแต่ล้อเห็นแต่คันหน้าใช่ไหมครับแล้วทีนี้นะครับผมพอ ลดความเร็วลงเนี่ยนะครับผม วิวทิวทัศน์มันก็สวยดีเหมือนกัน นะครับผมไม่จำเป็นหรอกนะครับว่าเราปั่นออกกำลังกายต้องใช้ความเร็วสูงนะครับ ออกกำลังกายอ่ะปั่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแค่ได้ออกแรงได้เหงื่อออกเนี่ยนะครับผม มาเจอวิวสวยๆมันโคตรคุ้มเลย นะครับผมดีกว่าปั่นไปเร็วๆแล้วไปเกี่ยวกันลมอีกนะครับปั่นมาตอนนี้เนาะ อุปสรรคนะครับคือฝนจริงๆนะ อ่ะ ดันกันยาวไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะ เข็นกันเป็นแถวเลยนะขึ้นไปข้างบนผมเองไม่รู้จะเข็นหรือเปล่านะ แหมบันเทิงเลย ว่าทำไมที่พักเราอยู่ไกลจัง เกินไปเป็นโลเลย อ่ะพอดีวันนี้นะครับก็ออกมาปั่นจักรยานเนาะเมื่อกี้ก็ไปปั่นรอบริมเขื่อนสระสีเสียดมานะครับผมระยะทางในวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่33กิโลนะครับผมก็ใช้เวลา1ชั่วโมงกับอีก45นาทีนะครับก็ปั่นรอบเขื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมลมเย็นๆสบายๆนะครับช่วงนี้ไม่เน้นกดหนักนะครับเน้นแค่ว่า พยายามรีดไขมันออกหน่อยนะครับดูสิเห็นไหมอ้วนตุบเลยนะครับผมก็ มีความคิดว่าก็อยากจะลดน้ำหนักลงสักหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้โหอ้วนนักไม่ไหวนะเวลาเราไปปั่นจักรยานตามก็เนี่ยนะครับผมมันรู้สึกตื้อนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเวลาทำงานเวลาขับรถเนี่ยนะครับผมมันสัมผัสได้เลยนะครับว่ามันเหมือนกับมันง่วงตลอดเวลานะครับผมก็ต้องทำแบบนี้นี่แหละเนาะคุมอาหารกินของหวานของมันให้น้อยนะครับผมเพื่อว่าน้ำหนักตัวเราจะได้ลงเราจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ชื่นชอบในทางปั่นจักรยานแบบไหน สำหรับกะทิเองนะชื่นชอบในทางที่แบบว่ารถน้อย นะครับได้เห็นวิวธรรมชาติวิวสวยๆนะ ไม่จำเป็นต้องไปเยอะหรอกนะครับ 2-3 คนเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพออยู่แล้วนะเห็นวิวธรรมชาติแบบนี้ นะครับผมเห็นแล้วมันก็ชื่นใจ ใช่ไหมฮะรู้สึกว่ามันสบายตามมากๆเลยนะครับผมปั่นจักรยานรอบริมเขื่อนสระสีเสียดดีอย่างไรเส้นทางนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่รถเนี่ยนะครับผมน้อยมากๆเลยนะครับผมส่วนมากจะเยอะตอนเช้าเนาะในการที่ขี่รถไปเดินทางนะครับผมส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับผมก็จะมีเป็นทางวิ่งนะครับผมให้กับเราด้วยนะครับผมใครไม่อยากจะปั่นจักรยานเหมือนผมเนี่ยนะครับผมก็มาวิ่งกันได้นะครับผมปลอดภัย 100% เลยนะครับแล้วก็จะได้เห็นวิวสวยๆนะครับส่วนมากนะครับทางนี้เนี่ยนะครับผมรถจะเยอะตอนช่วงประมาณตอนช่วงเช้าๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะก็เป็นเส้นทางหลักนะครับในการ เดินทางไปทำงานนะครับผม ตอนช่วงเย็นๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถนนโล่งแบบนี้เลยนะครับบางวันเนี่ยนะก็จะมีกลุ่มนักปั่นเนี่ยนะครับผมมาปั่นรอบนี้นะครับผมเป็นชุดใหญ่เลยนะครับมาทีม 10-20 คันนะฮะ ในรอบริมเขื่อนสระศรีเสียดเนี่ยนะครับผมก็มีของขายให้กับเราด้วยนะครับผมทางด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับผมส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ ใครนะครับที่สนใจที่อยากจะมาออกกำลังกายที่นี่นะครับผมลองมาดูนะครับมาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมกะทินะครับก็วันนี้อยู่ในสวนนะครับผมก็มาพ่นยาอยู่ในสวน นะครับจะบอกกับทุกคนอย่างนี้นะครับว่าในสวนผมเนี่ยนะครับผมเองแทบไม่ได้ใช้มอไซค์เลยนะครับผมก็มันมีทางขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมอยู่ที่100เมตรนะครับผมก็ใช้จักรยานเอานะครับเพราะว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับผมก็อย่างน้อยเนาะเราได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับผมก็ประหยัดค่าน้ำมันไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับลองดูกันเนาะว่าใครมีสวนนะครับแล้วก็ ที่ทำงานนะครับที่ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับเต็มที่สัก200-300 เมตรเนี่ยนะครับผมว่าจักรยานก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผม การปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับแต่มันเป็นการที่แบบว่ายังไงอะเหมือนเราออกมาผ่อนคลายนะครับผมก็ลึกๆเนาะเราไปไกลกว่านี้นะครับผมด้วยแรงถีบของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเที่ยวไปในตัวบวกออกกำลังกายใช่ไหมครับแล้วก็ได้สุขภาพด้วยได้เที่ยวด้วยนะครับเปิดเพลงคล้อยเบาๆนะครับอย่าเปิดดังมากนะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีรถมาข้างหลังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะเฉียวไปซะก่อนนะครับได้เห็นวิวสวยๆนะครับผมในทางที่เราผ่านมานะมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆนะครับยิ่งเจอเพื่อนร่วมทางด้วยแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบ คุ้มมากๆเลยนะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้รู้จักกันได้พูดคุยกันนะครับ